สวัสดีค่ะ Love Novel Channel by นุชกลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคย วันนี้นุชมาพร้อมกับนิยายวาย boy love เรื่อง อุ่นไอรัก เสนอเป็นตอนที่ 13 ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตามไปฟินกันต่อกับเรื่องราวของสองอุ่นพร้อมกันได้เลยค่ะ อุ่น พี่ว่าพาพ่อเลี้ยงไปให้หมอทำแผลก่อนดีไหม ทิ้งเอาไว้นาน เดี๋ยวแผลจะอักเสบได้นะ ทันทีที่มาถึงบ้าน กิติจึงรีบแนะนำให้คนตัวเล็กพาพ่อเลี้ยงหนุ่มไปทำแผลที่โรงพยาบาล ผมไม่เป็นอะไรมากหรอกครับคุณติ โดนยิงแค่ถากๆเท่านั้นเอง แต่เลือดของคุณออกเยอะมากเลยนะพ่อเลี้ยง แล้วยังโดนน้ำอีก มันจะติดเชื้อนะคุณ ไออุ่นรีบกล่าวเสริมขึ้นอีกคน เมื่อเห็นว่าคนโดนยิงนั้น คงไม่ยอมดีๆแน่นอน แผลแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก และอีกอย่าง ฉันไม่อยากให้คนงานในไร่รู้เรื่องด้วย เดี๋ยวคนร้ายมันจะไหวตัวทัน คนแก่หัวดื้อพยายามอธิบายให้คนอื่นๆคล้อยตาม ซึ่งมันก็ได้ผล เพราะเหตุผลที่อ้างอิงขึ้นมานั้นคือความจริง ถ้าคุณไม่ไปหาหมอ ก็คงต้องถึงมือหมอเถื่อนอย่างผมแล้วล่ะ ฮะ น้องอุ่นจะทำแผลเองเหรอครับ ทั้งกิติและเขมต่างก็ตกใจและแปลกใจละคนกัน เมื่อได้ยินว่าคนตัวเล็กจะทำแผลให้พ่อเลี้ยงหนุ่มเอง เพราะไออุ่นมือหนักจะตาย มีหวังแผลได้ระบมมากกว่าเดิมเป็นแน่ ครับ อุ่นนี่แหละจะทำแผลเอง คุณตามผมมานี่เลยพ่อเลี้ยง โอ๊ย นายจะทำแผลหรือจะฆ่าฉันกันแน่ไออุ่น พ่อเลี้ยงอาทิตย์ร้องเอะอะโวยวายดังลั่น เมื่อโดนอีกฝ่ายเทแอลกอฮอล์ราดลงมาบนแผลเพื่อจะฆ่าเชื้อ ในพ่อเลี้ยงบอกว่าแผลแค่นี้เองไง นี่แค่โดนแอลกอฮอล์นะยังร้องซะเสียงหลงเลย แล้วใครเขาล้างแผลกันแบบนี้ล่ะ ไออุ่นเบะปากแล้วมองบนทำปากขมุบขมิบล้อเลียนคำพูดของคนแก่ขี้บ่น ก็คุณไม่อยากไปหาหมอเอง ก็ต้องเจอหมอเถื่อนแบบผมนี่แหละ เจ้าตัวเล็กพูดไปพลาง มือก็ทำแผลไปพลาง แต่ได้ลดน้ำหนักมือลงมาเมื่อเห็นอีกคนทำหน้านิ่วเพราะความเจ็บ เสร็จแล้วครับ ระวังอย่าให้แผลโดนน้ำ เดี๋ยวมันจะอักเสบ ถ้าอย่างนั้นฉันก็อาบน้ำเองไม่ได้นะสิ นายคงต้องอาบให้ฉันแล้วล่ะไออุ่น พ่อเลี้ยงอาทิตย์ส่งสายตาวาววับ ฉายแววความเจ้าเล่ห์ส่งมายังพยาบาลพิเศษอย่างไออุ่น เรื่องอะไรล่ะคุณ น้องชายพ่อเลี้ยงก็มี ให้คุณสายชนอาบให้สิ มือหนาของพ่อเลี้ยงคว้าข้อมือของไออุ่น แล้วฉุดรั้งร่างบางจนเซถลาเข้ามาสู่อ้อมอกของตัวเอง อะไรของคุณเนี่ย ปล่อยผมนะพ่อเลี้ยง อยู่นิ่งๆไออุ่น ฉันกำลังจ่ายค่าทำแผลให้นายอยู่ พ่อเลี้ยงอาทิตย์โน้มใบหน้าเข้ามาใกล้ใบหน้าหวานของคนตัวเล็ก หยุด หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะคุณ ใครเขาอยากได้ค่าจ้างแบบนี้กันเล่า คนตัวเล็กยกมือขึ้นดันใบหน้าของอีกคนให้ออกห่างจากแก้มใสของตัวเอง นายบอกเองว่าถ้าถึงบ้านแล้วจะตามใจฉัน ผมไม่ได้พูดสักหน่อย ปล่อยผมได้แล้ว ป่านนี้พี่ติกับพี่เขมรอแย่แล้วครับ ชายหนุ่มจำใจต้องปล่อยคนตัวเล็กออกจากอ้อมกอดอย่างขัดไม่ได้ แม้ว่าจะอยากหากำไรจากคนตัวเล็กต่อ แต่เมื่อนึกถึงเรื่องที่ต้องสะสาง ชายหนุ่มก็ยอมอย่างง่ายดาย เจ้าอุ่น อุ่นเป็นอะไร กิติรีบโผล่เข้าไปหาอุ่นรักทันที ที่ได้เห็นหนุ่มหน้าทะเล้นแบกเจ้าตัวเล็กขึ้นหลังเดินเข้ามาในบ้าน อุ่นหกล้มครับพี่ติ เลยทำให้ข้อเท้าแพลง มาครับ เดี๋ยวพี่รับเอง หนุ่มเจ้าของฟาร์มยื่นมือไปรับเด็กดื้อลงมาจากหลังของสายชน ถึงแม้ว่าหนุ่มหน้าทะเล้นจะไม่พอใจสักเท่าไหร่ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากยอมให้กิติอุ้มคนตัวเล็กไปนั่งที่โซฟา พี่ขอดูหน่อย บวมแดงเชียว คงเจ็บสินะเจ้าดื้อ ทั้งสายชนและเขม ต่างมองดูการกระทำของกิติ ชายหนุ่มรูปงามนั่งลงกับพื้นตรงหน้าของอุ่นรัก แล้วยกเท้าของอีกคนมาวางบนตัก และค่อยๆพลิกข้อเท้าดูอาการอย่างเบามือ หนุ่มเจ้าของฟาร์มจะรู้ไหมว่ายิ่งตัวเขาแสดงความรักที่มีต่ออุ่นรักมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งสร้างความเจ็บปวดให้กับอีกคนมากเท่ากัน หนูรอพี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่จะเข้าไปหยิบยามานวดให้ ครับพี่ชน หนุ่มหน้าทะเลนรีบเดินแยกออกมาหยิบยานวดเพราะไม่อาจทนมองดูภาพตรงหน้าได้ถึงแม้ว่าเจ้าดื้อจะบอกว่าไม่ได้ชอบกิตติ แต่จะให้สายชนทำใจมองดูคนที่แอบรักเด็กดื้อ แตะเนื้อต้องตัวต่อหน้าต่อตาเขาแบบนี้ได้ อ้าวคุณชนกลับมาแล้วเหรอครับแล้วเป็นอะไรหน้าบูดบึ้งแบบนี้ใครทำอะไรให้ไม่พอใจ พ่อเลี้ยงหนุ่มเอ่ยถามน้องชายเมื่อสังเกตเห็นหน้าตาบึ้งตึงของสายชนซึ่งผิดจากปกติวิสัยของหนุ่มหน้าทะเลนที่เป็นคนสดใสล่าเริง อย่ามาสนใจเรื่องของผมเลยคุณอุ่นครับผมขอยานวดแก้อักเสบหน่อยครับ ประโยคแรกสายชนคุยกับพี่ชายของเขาส่วนประโยคที่สองนั้นเขาหันมาคุยกับแฝดพี่ ยานวดแก้อักเสบใครเป็นอะไรเหรอครับ อุ่นรักหกล้มครับเลยทำให้ข้อเท้าแพลงอ๋อครับ คุณกับพ่อเลี้ยงออกไปข้างนอกก่อนเลยครับเดี๋ยวผมขอไปหยิบยาก่อน พ่อเลี้ยงหนุ่มและน้องชายเดินกลับมายังห้องรับแขก หนูรอแป๊บนึงนะไออุ่นกำลังหยิบยานวดให้ หนุ่มหน้าทะเลนเดินเข้าไปนั่งลงข้างๆอุ่นรักโดยไม่ได้สนใจสายตาของกิตติที่มองมาเลยสักนิด ยานวดได้แล้วครับคุณชน เดี๋ยวพี่นวดให้เจ้าเด็กดื้อเองอุ่น ทั้งสายชนและหนุ่มเจ้าของฟาร์มต่างฝ่ายต่างก็ยื่นมือออกไปรับหลอดยาจากมือของไออุ่นจนทำให้คนหัวรั้นต้องชะงักเพราะไม่รู้จะยื่นให้ใครดี อุ่นว่าอุ่นนวดให้น้องเองดีกว่าครับจริงไหมเจ้าอุ่นให้พี่นวดให้ดีกว่านะ ไออุ่นรีบแก้สถานการณ์ตรงหน้า ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะเปิดศึกชิงนายกันคนตัวเล็กขยิบตาส่งสัญญาณให้น้องชายฝาแฝดช่วยอีกแรง ใช่ครับใช่ครับอุ่นให้พี่อุ่นนวดให้ดีกว่าขอบคุณพี่ติกับพี่ชนด้วยนะครับ คำพูดของเจ้าเด็กดื้อเปรียบเสมือนคำตัดสินจึงทำให้สายชลกิติล่าถอยออกมา อุ่นจะเล่าให้พี่ฟังได้หรือยังว่าเกิดอะไรขึ้น อุ่นโดนลอบยิงครับพี่ติ แล้วเห็นหน้าตาของคนร้ายไหมครับเขมพูดขึ้นหลังจากที่นั่งเงียบอยู่นานเห็นครับก็เรื่องนี้แหละครับที่อุ่นจะปรึกษาและขอความช่วยเหลือจากพี่ติ จะให้พี่ช่วยอะไรก็ว่ามาเลยพี่ยินดีช่วยเต็มที่หนุ่มเจ้าของฟาร์มรีบรับอาสาด้วยความเต็มใจ การประชุมคนงานที่จะเกิดขึ้นในอีก2 วันข้างหน้าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้ามาเก็บลายนิ้วมือคนงานในไร่ครับ อุ่นเลยอยากจะขอให้พี่ติมาช่วยดูแลอีกแรงหนึ่งครับเรื่องแค่นี้เองได้สิแล้วอุ่นเอายังไงกับไอ้คนร้ายที่ลอบยิงอุ่นกับพ่อเลี้ยงหนุ่มเจ้าของฟาร์มพูดเสียงเรียบ ไออุ่นหันไปมองหน้าพ่อเลี้ยงหนุ่มคล้ายกับว่ากำลังให้อีกฝ่ายเป็นคนตอบ เราจะไปตามล่าตัวพวกมันทั้งสองคนครับพ่อเลี้ยงหนุ่มพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ ดวงตาคมวาวโรจน์ด้วยความแค้นเมื่อนึกถึงพวกคนร้าย พวกมันไม่หนีไปไหนตอนไหนแล้วเหรอคะพี่อาทิตย์ สายชนถามพี่ชายขึ้นมา มันยังไม่ได้ไปไหนหรอกเพราะนายของมันยังไม่ได้ครอบครองไร่ไออุ่นรัก พ่อเลี้ยงกล่าวพร้อมกับสีหน้าและสายตาที่แสดงออกถึงความเครียดแค้น ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นใครเราก็ไปจับตัวพวกมันส่งตำรวจเลยสิครับ อุ่นรักเอ่ยตามภาษาซื่อคิดแค่เพียงว่าถ้าอยากได้ตัวคนร้ายก็ไปจับเท่านั้นก็จบ มันทำแบบนั้นไม่ได้นะสิเจ้าดื้อ เพราะถ้าเราไปจับไอ้คนร้ายที่มันลอบยิงพี่ตอนนี้ไอ้คนที่มันลอบวางเพลิงเผาไร่ของเรามันก็จะไหวตัวทันแล้วหนีไปนะสิ อุ่นรักพยักหน้าเบาๆและกุ้นคิดตามคำพูดของแฝดพี่จริงด้วยครับอุ่นลืมคิดข้อนี้ไปเลยถ้าเช่นนั้นเราก็ทำตามแผนที่วางไว้อีก2 วันประชุมคนงานที่ไร่เราจะมาช่วยกันตามล่าไอ้พวกคนร้ายพ่อเลี้ยงพูดเสียงเรียบ งั้นเรากลับกันเลยดีกว่าติมันดึกแล้วนะ หลังจากที่พูดคุยตกลงแผนการทุกอย่างจบสิ้นเขมก็ชวนเพื่อนรักกลับฟาร์มในทันที เพราะเวลามันล่วงเลยมาเกือบจะ4 ทุ่มแล้วโอเคงั้นกลับกันเลย พี่กลับก่อนนะเจ้าอุ่น ห้ามซนนะ เดี๋ยวขาจะอักเสบมากกว่าเดิม ผมขอตัวกลับก่อนนะคะพ่อเลี้ยง คุณสายชน ครับ พี่ติขับรถดีๆนะครับ อุ่นรักพูดจบ ก็ฉีกยิ้มกว้างให้หนุ่มเจ้าของฟาร์ม ขอบคุณมากนะครับคุณติ พ่อเลี้ยงอาทิตย์ เอ่ยขอบคุณพร้อมกับก้มหัวให้กิติเล็กน้อย พี่กลับแล้วนะเจ้าอุ่น ครับพี่เขม อุ่นขอบคุณพี่เขมมากนะครับ มาครับ พี่จะพาขึ้นห้อง หลังจากที่แขกประจำไร่กลับไป หนุ่มทะเลนจึงรีบเสนอตัวมาพาเด็กดื้อขึ้นห้องนอน เมื่อไออุ่นเห็นหนุ่มหน้าทะเลนกำลังจะอุ้มน้องชายฝาแฝดจึงรีบทักท้วงขึ้นมาในทันที ไม่เป็นไรครับคุณชน เดี๋ยวอุ่นจะพาเจ้าดื้อขึ้นไปบนห้องเองดีกว่าครับ มือหนาของพ่อเลี้ยงอาทิตย์คว้าข้อมือเล็กของคนหัวรั้น พร้อมทั้งดึงรั้งคนตัวเล็กเอาไว้ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าชนมันนั่นแหละ ส่วนนายก็อยู่ดูแลฉัน เข้าใจไหมหมอเถื่อน หมอเถื่อนแหละครับ อุ่นรักหัวเราะเสียงใส ชอบใจกับตำแหน่งใหม่ของพี่ชายฝาแฝดที่พ่อเลี้ยงหนุ่มแต่งตั้งให้ งั้นเราไปกันดีกว่าครับพี่ชน หมอเถื่อนจะได้ดูแลพ่อเลี้ยงสักที แสบนักนะเจ้าอุ่น ไออุ่นหันไปดุแฝดน้องแบบไม่จริงจังนัก ว่าไง คุณหมอเถื่อน จะพาคนเจ็บไปอาบน้ำได้หรือยัง เจ้าตัวเล็กเบิกตากว้าง มองหน้าชายหนุ่มจอมเจ้าเล่ห์ ใครเขาจะอาบน้ำให้คุณ อาบเองสิ ฉันจะอาบเองได้ไง เดี๋ยวแผลก็โดนน้ำหรอก นายเป็นคนห้ามฉันเองไม่ใช่เหรอ ว่าไม่ให้แผลโดนน้ำ พ่อเลี้ยงอาทิตย์กล่าวอ้างถึงคำพูดของอีกฝ่ายทำให้เจ้าตัวเล็กเถียงไม่ได้ ใบหน้าสวยงองำลง และนั่นมันสร้างรอยยิ้มอ่อนๆผุดขึ้นบนใบหน้าหล่อเหลาของพ่อเลี้ยงหนุ่ม วันนี้มันดึกแล้ว แค่เช็ดตัวแล้วกันครับ ไออุ่นพูดจบก็ลุกขึ้น แล้วเดินนำหน้าพ่อเลี้ยงหนุ่ม อ้าวพ่อเลี้ยง คุณจะนั่งอยู่ตรงนั้นอีกนานไหม จะได้เช็ดตัวไหม ถ้าช้าผมไม่เช็ดให้นะ ผมง่วงแล้ว เจ้าคนตัวเล็กหันมาแวดแวดใส่ พ่อเลี้ยงหนุ่มซึ่งยังคงนั่งนิ่งอยู่บนโซฟาตัวเดิม ครับ คุณหมอเถื่อนครับ คนเจ็บจะรีบตามคุณหมอไปเดี๋ยวนี้แหละครับ ห้องอุ่นรัก พี่ว่าอุ่นแค่เช็ดตัวดีกว่านะ เดี๋ยวพี่เช็ดให้ สายชนรีบเสนอความคิดเห็นให้เจ้าดื้อ เพราะเห็นว่าอีกฝ่ายยังเดินลำบากอยู่ กลัวว่าจะไปหกล้มหกลุกในห้องน้ำอีกรอบ แต่อุ่นอยากอาบน้ำนี่ครับ เหนียวตัวจะแย่ แล้วจะอาบยังไง ขาหนูยังเจ็บอยู่ หรือจะให้พี่อาบให้ ได้นะพี่ไม่ถือ มามา เดี๋ยวพี่อาบให้หนูเอง สายชนยื่นหน้าเข้าไปใกล้ใบหน้าสวยของเจ้าดื้อ พร้อมทั้งส่งสายตาวาววับที่เต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์เจ้าแผนการของอีกฝ่าย พี่ชนถอยออกไปเลยครับ แล้วเลิกมองอุ่นด้วยสายตาแบบนี้ได้แล้ว อุ่นแค่เจ็บขา มือยังใช้งานได้ปกติ อาบเองได้ครับ แค่ให้ อุ่นรักผลักหน้าอกสายชนให้ถอยห่างออกจากตัวเล็กน้อย แค่อะไร แค่ให้พี่ชนอุ้มอุ่นไปส่งในห้องน้ำก็พอครับ หนุ่มหน้าทะเล้นอดที่จะยิ้มไปกับท่าทีเอียงอายของเจ้าดื้อไม่ได้ แค่ขอให้อุ้ม มันต้องน่ารักขนาดนี้เลยเหรอวะ โอเค พี่จะอุ้มอุ่นไปส่งในห้องน้ำ ส่วนพี่จะไปอาบน้ำที่ห้อง แต่อุ่นต้องสัญญากับพี่นะ ว่าจะไม่ออกจากห้องน้ำเอง รอจนกว่าพี่จะกลับมา เข้าใจไหมเด็กดื้อ เข้าใจครับ พี่สายชนคนเจ้าเล่ห์ไออุ่น นายไม่มองฉันแล้วนายจะรู้ได้ยังไงว่านายเช็ดสะอาดแล้ว พ่อเลี้ยงอาทิตย์แกล้งโวยวายขึ้น เมื่อเห็นการเช็ดตัวแบบแปลกประหลาดของไออุ่น เช็ดทั้งที่ไม่มองส่วนที่กำลังเช็ดอยู่ ซึ่งนั่งหันหลังแล้วเอี้ยวตัว ยื่นมือมาทางด้านหลัง ใช้ผ้าเปียกถูๆไถๆไป ผมเช็ดได้แล้วกันนะถ้าพ่อเลี้ยงคิดว่ามันไม่สะอาด คุณก็อาบน้ำเองเลยสิ พ่อเลี้ยงอาทิตย์คว้าข้อมือของเจ้าคนตัวเล็ก แล้วดึงผ้าเปียกไปถือไว้เอง ถ้าจะเช็ดแบบนี้ ฉันเช็ดเองดีกว่า ไออุ่นหันไปมองหน้าพ่อเลี้ยงแวบหนึ่ง แล้วหันกลับมาทิศทางเดิม คุณโกรธผมเหรอ เปล่า ทำไมถึงคิดว่าฉันจะโกรธนายล่ะ ก็คุณไม่ยอมให้ผมเช็ดตัวให้ และน้ำเสียงที่คุณพูด ฟังดูก็รู้ว่าคุณไม่พอใจ พ่อเลี้ยงเจ้าเล่ห์ยกยิ้มที่มุมปาก เมื่อเห็นว่าคนตัวเล็กกำลังเดินเข้ามาติดกับที่เขาได้ดักเอาไว้ นายก็ไม่ได้เต็มใจจะเช็ดตัวให้ฉันอยู่แล้วนี่ นายจะสนใจทำไมว่าฉันจะพอใจหรือไม่พอใจ ชายหนุ่มรีบทิ้งระเบิดอีกลูกในทันที ที่เห็นอีกฝ่ายนิ่งไป มันไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย ผมไม่เคยบอกว่าไม่เต็มใจจะทำให้คุณเลยนะ ผมแค่ แค่อะไรไออุ่น แค่ ไออุ่น หันมามองฉัน หันมา พ่อเลี้ยงหนุ่มดึงรั้งตัวไออุ่น ให้หันหน้ากลับมาหาตนเอง มืออีกข้างก็จับที่ปลายคางของคนตัวเล็กให้เงยขึ้นมาเผชิญหน้ากัน มองหน้าฉัน แล้วตอบฉันมาซิว่าแค่อะไร พ่อเลี้ยง ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้ครับ คุณก็รู้อยู่แล้วว่าผมเขินคุณ คุณจะยังให้ผมพูดออกมาอีก ทำไมนายถึงน่ารักแบบนี้ พ่อเลี้ยงหนุ่มหัวเราะในลำคอเบาๆ หัวเราะให้กับความเขินอายที่มันน่าเอ็นดูของไออุ่น มือหนาดึงรั้งเอวบางของเจ้าตัวเล็ก ให้โน้มเข้ามาหาตัวเอง แล้วกดหัวให้ใช้ใบหน้าสวยของไออุ่น แนบชิดลงบนอกกว้าง พ่อเลี้ยง คุณมันเจ้าเล่ห์ชอบฉวยโอกาส ถึงปากจะต่อว่าเจ้าของอกกว้าง แต่คนตัวเล็กกลับขยับตัวเข้าหาอ้อมกอด จนใบหน้าแทบจะมุดเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกับอกแน่นๆนั้น ฉันชอบนายนะ ชอบมากเลยรู้ใช่ไหม อย่าทำตัวให้มันน่ารักมากเกินไป ถ้าฉันอดใจไม่ไหว นายจะมาโทษฉันไม่ได้นะไออุ่น พ่อเลี้ยงหนุ่มเอนตัวลงนอนราบ พร้อมกับดึงตัวคนเล็ก ลงมานอนทาบทับบนอกเปลือยเปล่าของตัวเอง พ่อเลี้ยงอาทิตย์ยกแขนแข็งแกร่งขึ้นมาโอบเอวบางเอาไว้ ขออยู่แบบนี้ก่อนนะ ครับ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับความสนุกของ EP นี้ และกลับมาพบกับความสนุกและเรื่องวุ่นๆของเจ้าสองอุ่นแบบนี้ได้ใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ